สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูอ้อมอีกครั้งนะคะสำหรับการเตรียมสอบอาทีของน้องปอหนึ่งในปีการศึกษา2567นะคะซึ่งจะทำการสอบในวันที่11กุมภาพันธ์2568นี้นะคะคราวที่แล้วนะคะเราได้พูดกันไปถึงในเรื่องของการอ่านรู้เรื่องนะคะทั้ง3ตอนอธิบายแบบละเอียดกันไปแล้วคราวนี้นะคะเราจะมาพูดถึง ส่วนของการอ่านออกเสียงนะคะซึ่งการอ่านออกเสียงจะเป็นสองตอนนะคะการอ่านออกเสียงคํานะคะทั้งหมด20คํานั่นเองนะคะแล้วก็การอ่านออกเสียงข้อความนะคะมี70คําอยู่ใน10ประโยคนั่นเองค่ะการให้คะแนนนะคะการอ่านออกเสียงคํานั้นมี20คําคําละ1คะแนนนะคะรวม20คะแนน และการอ่านออกเสียงข้อความนะคะจะมีทั้งหมด10ประโยคนะคะประโยคละ3คะแนนรวม30คะแนนนั่นเองค่ะในส่วนของการอ่านออกเสียงนี้จะมีทั้งหมด50คะแนนค่ะในส่วนของการอ่านออกเสียงคำนะคะก็จะมีคำคล้องจองมีคำที่มีรูปวรรณยุกต์คำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์คำที่มีตัวสะกดตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ คำที่มีพยัญชนะควบกล้ำคำที่มีอักษรน,นําคำที่มีการันนะคะเป็นต้นนะคะก็ให้เด็กๆได้ฝึกอ่านแล้วก็สามารถที่จะอ่านคําเหล่านี้ได้อย่างคล่องแคล่วก็จะทําให้เด็กๆได้คะแนนในส่วนนี้ยีคะแนนเต็มไปเลยค่ะในส่วนของการอ่านออกเสียงข้อความนั้นจะมีข้อความยาวมาให้นะคะแล้วก็แบ่งออกเป็นประโยค สิประโยคนะคะในนั้นจะมีทั้งหมด70็ดสคำนะคะถ้าเด็กๆอ่านคำไม่ผิดเลยไม่ตะกุกตะก,กักหรือไม่หยุดเพื่อสะกดคำนะคะก็จะทำให้ได้3คะแนนเต็มไปเลยค่ะแต่ถ้าเด็กๆนะคะอ่านถูกตั้งแต่6คคำขึ้นไปนะคะแล้วก็อ่านเพิ่มคำนา1-2คํถคำก็จะทำให้ได้2คะแนนนะคะและถ้าเด็กๆอ่านถูกตั้งแต่3-5คํนาน,นะคะ<ๆ>ก็จะทำให้เด็กๆได้1คะแนนหรือ ถ้าอ่านออกเสียงไม่ได้หรืออ่านถูก1-2คําคำนะคะหรือว่าไม่อ่านก็จะทำให้เด็กๆไม่ได้คะแนนในประโยคนั้นไปค่ะเมื่อครบทั้ง10ประโยคแล้วนะคะก็จะเป็นคะแนน30คะแนนในส่วนของการอ่านข้อความดังนี้ค่ะงั้นเรามาเริ่มฝึกการทำข้อสอบการอ่านออกเสียงกันเลยนะคะเริ่มกันที่การอ่านออกเสียงคำนะคะข้อ 1- ถึงข้อ20 ข้อละหนึ่งคะแนนให้เด็กๆอ่านออกเสียงก่อนแล้วคุณครูอ้อมจะอ่านให้ทีหลังนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะหนึ่งอาสาสองทะเล3สามสับปะรดสี่ ผักบุ้งห้าตั้งแต่หกผู้ร้ายเจ็ดสีชมพูแปดแบบแผนเก้า บันทึกสิบเด็กเล็กสิบเอ็ดรถแข่งสิบสองพวกเราสิบสามคนเดียวสิบสี เลี้ยงช้างสิบห้าผลบุญสิหโอวาทสิเจ็ครอบครัวสิปดทรงกลม สิบเก้ายิ่งใหญ่ยีสิบสนามบินเก่งมากเลยค่ะไปลองอีกชุดหนึ่งนะคะไปเริ่มกันเลยค่ะข้อหนึ่งขาขายข้อสองบะหมี ข้อสามผักกาดข้อสี่ซ่อนหาข้อห้าโน้ตบุ๊กข้อหกพื้นที่ข้อเจ็ด นางเอกข้อแปดทำงานข้อเก้าเบิกบานข้อสิบสังคมสิบเอ็ดคนป่วยสิบสอง อมยิ้ม13ต่อเนื่อง14เที่ยงวัน15โอกาส16สิบหกบำนานสิเจ็ด ประจําสิบแปดกรอบรูปสิบเก้าฉลาดยี่สิบสมัย ฝึกอ่านคำกันไปทั้งสองชุดแล้วนะคะเป็นยังไงบ้างคะเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าเราฝึกอ่านอยู่เรื่อยๆนะคะก็จะเป็นคําที่เรารู้จักและอ่านได้ไม่ยากนะคะแต่ว่าเด็กๆลองมาสังเกตนะคะคําเหล่านั้นนะคะจะมีหลายแบบนะคะคําที่เด็กๆควรฝึกบ่อยๆก็คือคํายากซึ่งในโครงสร้างคครูอ้อมก็ชี้ให้เด็กๆได้ดูแล้วนะคะว่าจะมีคําที่มีตัวสะกดตรงมาตรา ตัวสะกดไม่ตรงมาตราคำที่มีวรรณยุกต์คำที่ไม่มีวรรณยุกต์และที่ยากก็คือคำควบกล้ำคำที่มีอักษรน,นำเด็กๆหลายคนนะคะแยกไม่ออกระหว่างคำควบกล้ำคำที่มีอักษรน,นำนะคะจะทำให้สับสนนะคะอย่างนายคำที่คุณครูอ้อมพาเด็กๆอ่านคำควบกล้ำก็อย่างเช่นคำว่า ครอบครัวนะคะมีรอเรือก็ต้องออกเสียงรอเรือด้วยนะคะแล้วก็ยังมีคำควบไม่แท้ที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ก็คือทอรอออกเสียงซออย่างคำว่าทรงกลมนะคะอันนี้ก็จะยากถ้าเด็กๆไม่ได้รับการฝึกมาเด็กๆก็จะอ่านว่าทรงกลมซึ่งผิดแน่นอนนะคะทอทหารรอเรือออกเสียงซอนะคะ เป็นทรงกลมอย่าลืมทบทวนนะคะและยังมีคำที่มีอักษรน,นำอย่างคำว่าสนามบินคำว่าสนามนะคะตรงนี้จะเป็นสออะสะหอนอามอนามนะคะเป็นอักษรน,นำนะคะอ่านว่าสนามบินไม่ใช่สนามบินนะคะส่วนตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรานนะคะเด็กๆก็ลองไปดูนะคะอย่างเช่นคำว่าโอกาสสอเสือตัวนี้นะคะจะอยู่ในแม่กฎ อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กนะคะกอ,อาดอกาดถ้าเด็กๆไม่รู้ข้อนี้ก็อาจจะลังเลแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคำนี้อ่านว่าโอกาสโอการหรือโอกางนะคะเพราะว่าเด็กๆไม่มั่นใจต้องไปทบทวนนะคะคำว่าบำนานก็เช่นเดียวกันนะคะยอผู้หญิงตัวนี้ออกเสียงอยู่ในแม่กลอ่านออกเสียงเหมือนนอหนูสะกดเพราะฉะนั้นนออานอนานจึงอ่านว่าบำนานต่อไปเรามาฝึก อ่านออกเสียงข้อความกันนะคะในข้อ21ไม่ทั้งหมด10ประโยค70คํา30คะแนนนะคะให้เด็กๆอ่านออกเสียงก่อนแล้วคุณครูอ้อมจะอ่านออกเสียงตามค่ะประโยคที่1เมื่อได้ยินเสียงไก่ขันโนนิดรีบลุกขึ้นทันทีประโยคที่สอง จัดการเก็บที่นอนพับผ้าห่มให้เป็นระเบียบเรียบร้อยประโยคที่สามและรีบอาบน้ำหลางหน้าแปรงฟันทำความสะอาดร่างกายประโยคที่สี่ จะได้ใส่ชุดนักเรียนซึ่งคุณแม่แขวนเตรียมไว้ประโยคที่5จากนั้นรับประทานอาหารเช้ารวมกับครอบครัวอย่างอร่อยประโยคที่6 พราะมื้อนี้มีไข่เจียวต้มจืดเต้าหู้ที่เป็นของโปรดประโยคที่เจ็ดอิ่มแล้วคุณพ่อรับหน้าที่ไปส่งเธอถึงโรงเรียนประโยคที่8 หนูนิดช่วยเพื่อนทำกิจกรรมก่อนเข้าแถวประโยคที่เก้า şey ก็ตั้งใจมุ่งมั่นเล่าเรียนประโยคสุดท้ายประโยคที่สิบค่ะ จนทุกๆคนต่างรู้สึกชมเชยรักใคร่เก่งมากเลยค่ะเด็กๆถ้าเด็กๆอ่านไม่ผิดเลยนะคะเด็กๆก็จะได้ประโยคละ3คะแนนเต็มนะคะถ้าผิดนิดหน่อยก็จะลดหลั่นกันลงมานะคะแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากให้ผิดเลยก่อนเข้าไปในห้องสอบกับคุณครูนะคะคุณครูแจกกระดาษข้อสอบให้ เด็กๆสามารถทบทวนฝึกซ้อมข้างหน้าห้องสอบให้คล่องกอนนะคะแล้วก็สามารถเข้าไปทดสอบได้เลยนะคะจะทำให้ลดอาการตื่นเต้นลงได้แล้วก็จะทำให้เด็กๆพิชิต100คะแนนเต็มในการสอบอาทีได้มาถึงตอนนี้เด็กๆได้เตรียมการทำข้อสอบแบบละเอียดนะคะ ทั้ง2องฉบับเรียบร้อยทั้งการอ่านโ้เรื่องและการอ่านออกเสียงนะคะหวังว่าเด็กๆจะทบทวนบ่อยๆซ้ําๆจะทําให้เด็กๆพิชิต100คะแนนเต็มได้อย่างไม่ยากเลยนะคะสําหรับวันนี้คุณครูอ้อมลาไปก่อนคลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากอย่าลืมกดติดตามกด s u b สไครต์กดแจ้งเตือนไว้แล้วมาเจอกันใหม่ EP ต่อไปค่ะ